คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 23 มกราคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันอังคาร เป็นคู่เอกอย่างแท้จริงครับ เจ้ามาศึก Dallas Mavericks เปิดบ้านอเมริกันแอร์ไลน์อารีนา8โมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการมาเยือนของยอดทีมในสายตะวันออกบอสตันเซลติกครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Dallas Mavericks คือเจสันคิดครับ วันนี้จะได้ดวลกับโค้ชหนุ่มอย่างโจมัสซูล่า ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับดูผลงานเกมล่าสุดของ Dallas Mavericks ครับ ก็บุกไปเยือน LA Lakers แล้วก็แพ้ไปแบบขาดลอยด้วยสกอร์ 110-127 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดในเกมนั้นเป็นลูก้าดอนชิกทำทริปเปิลดับเบิล33 แต้ม 13 รีบาวด์ 10 แอสซิสต์ครับ เสริมด้วยเดริกไลฟลีย์ครับ 16 แต้ม 11 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ และไครี เออร์วิงทำได้แค่ 12 คะแนนเท่านั้น สุดท้ายเป็น Dallas Mavericks ครับ แพ้ทางด้าน LA Lakers ไปแบบขาดลอย ส่วนผลงานของทีมเยือน Boston Celtics ครับ ก็บุกไปเยือน Houston Rockets เอาชนะไปได้แบบสบายๆ ด้วยสกอร์ 116-107 ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นคริสแตฟพอซิงกิสครับ 32 แต้ม 6 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์เสริมด้วยเดริกไวท์ 21 แต้ม 11 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ ส่วนเจสันเททัมกดไป 18 แต้มกับ 7 รีบาวด์และมี 3 แอสซิสต์ครับทำแต้มได้ไม่เยอะครับ แต่สุดท้ายบอสตันเซลติกก็สามารถเอาชนะฮูสตันร็อกเก็ตไปได้แบบไม่ยากเย็นครับ เอาละฮะกลับมาพูดถึงเกมนี้ครับ มาดูรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้จากเว็บไซต์ RotoWire ครับ ฝั่งเจ้าบ้านครับ Dallas Mavericks Point Guard แน่นอนครับ เด็กเทพลูก้าดอนชิกจะได้ดวลกับจูฮอลิเดย์สถานะเป็น Day to Day ครับ แต่อย่างไรก็ตามตำแหน่งนี้ลูก้าเหนือกว่าครับ ตำแหน่ง shooting guard ฝั่งเจ้าบ้านดัลลัสแน่นอนครับมหาเทพไครีเออร์วิงครับดวลเดือดกับเดริกไวท์เจ้าโล้นของบอสตันครับตำแหน่งนี้อย่างไรก็ตามชื่อชั้นของอดีตดราฟอันดับหนึ่งไครีเออร์วิงเหนือกว่าเดริกไวท์ ไปดูกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ลงตัวจริงดวลกับเจเลนบราวน์ครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับแต่ที่มองว่าเจเลนบราวน์เหนือกว่าด้วยชื่อชั้นครับและการผลิตสกอร์ที่ดีกว่า ไปที่ power forward เดริกโจนส์จูเนียร์จะได้ดวลกับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัมครับตำแหน่งนี้ไม่ต้องตัดสินครับเจสันเททัมเหนือกว่าแบบชัดเจน และตำแหน่งสำคัญครับเซนเตอร์คุมในฝั่งเจ้าบ้านดัลลัสแมฟเวริกครับเป็นดาวรุ่งอย่างเดริกไลฟลีย์เดอะเซคันครับจะได้ดวลกับมหาเทพคริสแตฟพอซิงกิสครับตำแหน่งนี้ก็ต้องมองไปที่คริสแตฟพอซิงกิสดูดีกว่า ผู้เล่นบาดเจ็บตรงนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านมีดาวรุ่งอย่างเดนเต้เอ็กซัมครับตัวสำรองนะฮะเจ็บส้นเท้าครับส่วนบอสตันเซลติกอย่างที่ผมได้บอกไปครับจูฮอลิเดย์กาตัวเก่งของทีมครับมีอาการเจ็บข้อศอก ต้องรอเช็ควันต่อวันว่าจะลงสนามได้หรือไม่ในวันพรุ่งนี้ครับและนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านครับม้าศึกดัลลัสแมฟริกประกอบไปด้วยลูก้าดอนชิกไคเรียวิ่งทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์เดริกโจนส์จูเนียร์และเดริกแลฟลี่เดอะเซคันด์ครับส่วนบอสตันเซลติกทีมเยือนประกอบไปด้วยแลบขั้นเทพครับจูฮอลิเดย์เดริกไวท์เจเลนบราวน์เจสันเททัมและคริสแตฟพอซิงกิส เจ้าบ้านดัลลัสแมฟริกชนะ 24 แพ้ 18 รั้งอันดับ 6 ในสายตะวันตก ส่วนบอสตันเซลติกทีมเยือนครับรั้งอันดับ 1 ในสายตะวันออกชนะ 33 เกมแพ้แค่ 10 เกมเท่านั้นครับยังคงเป็นทีมที่มีสถิติดีสุดใน NBA ตอนนี้ครับลูก้าดอนชิกฤดูกาลนี้ 33.6 แต้มต่อเกมครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 49% วันนี้จะได้ดวลกับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัม 26.7 แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 47% ครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่บาสถูกราคาอย่างแท้จริงครับ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับจริงอยู่แม้ชื่อชั้นของบอสตันเซลติกและตัวผู้เล่นครับจะดูเป็นต่อทางด้านดัลลัสแมฟริกอยู่เล็กน้อยครับแต่อย่างไรก็ตามพลังงานการเล่นในบ้านนะฮะของลูก้าดอนชิกและไคเรียวิ่งในเกมนี้ครับในวันที่เป็นบาสรองครับก็มักจะทำได้ดีเสมอครับวันนี้ยังเชื่อในการผลิตสกอร์ของลูก้าดอนชิกและไคเรียวิ่งครับน่าจะสามารถพลิกชนะบอสตันเซลติกได้ครับถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน 3 แต้มกัดฟันเลือกมวยรอง ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ